เดี๋ยวเรามากรีดพร้อมกันตอนสี่โมงเย็นงวดที่แล้วอะกรีดไม่ได้เพราะว่าอะไรรู้ป่ะอยู่โรงพยาบาลพาสามีไปหาหมอ แล้วพอพอหวยออกปุ๊บอยากกรีดมากกรีดไม่ได้พยาบาลพยาบาลก็บอกอุ้ยคุณแม่ถูกหวยเหรอถูกหวยแต่ว่าอุ้ยอะไรแบบกรีดไม่ได้ <laughs> กรีดไม่ได้ ดูใครอยากเข้ากลุ่มทักแชทเพจเลยนะแม่นะใครอยากเข้ากลุ่มทักแชทเพจนะหนูขอหกนาทีนะคะหนูขอหกนาทีนะรัฐบาลไทยงวดนี้หนูค่อนข้างมั่นใจหนูอยากได้ชุดเดียวจบที่ชุดเดียวนะคะไม่อยากให้แนวทางเยอะนะคะไม่อยากให้แนวทางเยอะอยากให้จบที่ชุดเดียวนะคะแล้วก็เดี๋ยวธูปเดี๋ยวลงให้นะคะธูปหนูจะลงให้ลงจบจากไลฟ์สดปุ๊บหนูลงธูปให้ทันทีเลยโอเคนะจบจากไลฟ์สดหนูลงธูปให้ทันทีเลยใครจะเนี่ยหนูมั่นใจว่าลูกเพจเราได้กรีดครีมกูต้ามาตอนไหนกูต้าเดี๋ยวจะมาเป็นแบบว่าจะมาจะมาเดือนหน้าค่ะแต่ว่า เออน่าจะต้นเดือนหน้าหรือปลายเดือนนี้ค่ะแต่ว่าจะเป็นสูตรใหม่หนูทำเป็นกูต้ามะเขือเทศรวมกันกับโดโสมมาเลยแล้วก็หนูจะไลฟ์สดขายในทางเพจด้วยจะไลฟ์ขายทางเพจเป็นหลักเลยตอนนี้นะคะ เราจะไลฟ์ขายทางเพจเป็นหลักเลยจ้ะ เพจนี้เป็นเพจจริงนะคะหนูกำลังไลฟ์สดอยู่นะหนูสามารถตอบคำถามตอบคอมเมนต์ลูกค้าได้ทุกคอมเมนต์เลยที่ลูกค้าถามขึ้นมาแต่ว่าลูกค้าบางคนถามแนวทางหนูไม่ได้แบ่งปันหน้าไลฟ์เนาะเพราะว่าตอนแรกจะแบ่งปันหน้าไลฟ์แต่คนดูมันเหลือแค่สามร้อยกว่าคนแม่ขึ้นไปสูงสุดได้แค่เจ็ดร้อยกว่าคนถ้าคนดู หนึ่งพัน หนูก็แบ่งปันเพราะเพจหนูเป็นแสนคนนะแม่คนดูแค่นี้เอง แล้วเราเข้าสามตัวตรงงวดที่แล้วเลยแต่ว่าหนูไม่ซีเรียสคนดูไม่เยอะไม่เป็นไรแต่ว่าเวลาที่สมาชิกเข้ากลุ่มไปแล้วคนในกลุ่มได้หนูโอเคเพราะว่าในกลุ่มมาได้กันตลอดไม่ว่าจะเป็นฮานอยเป็นลาวเป็นรัฐบาลไทยได้ตลอดนะคะแต่หนูจะเน้นที่ลาวกับรัฐบาลไทยนะหนูหนูแจ้งเลยนะเข้ากลุ่มกับหนูคือหนูจะเน้นที่ลาวพัฒนากับรัฐบาลไทย หนูจะเน้นที่ลาวพัฒนากับรัฐบาลไทยหนูจะเน้นสองแนวทางนี้นะคะลาวกับรัฐบาลไทยโอเคนะสำหรับใครนะคะที่ดูไลฟ์อยู่อยากเข้ากลุ่มลูกค้าทักแชทเพจนะคะเดี๋ยวหนูจะลงไลฟ์ก่อนเพราะหนูกำลังไปหาหมอเดี๋ยวลงไลฟ์ปุ๊บหนูจะลงเลขธูปให้ในกลุ่มคนที่อยากเข้ากลุ่มคือโหลดวอลเปเปอร์มาหามูนะคะเป็นวอลเปเปอร์สายมูเป็นวอลเปเปอร์มงคลนะคะลูกค้าจ๋า แล้วก็พอลูกค้าโหลดวอลเปเปอร์อยากบูชาคำหมากพี่สมรเดี๋ยวหนูมาไลฟ์นะคะเดี๋ยวหนูมาไลฟ์อีกรอบนึงนะคะเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งหนูหนูขอไปหาหมอก่อนเพราะว่าเมื่อคืนน่ะท้องปั้น เมื่อคืนท้องหนูปั้นหนูก็เลยไปหาหมอมาแล้วแล้วคุณหมอก็เลยบอกนัดให้ไปที่คลินิกวันนี้หนูต้องไปตรวจหลายๆอย่างว่าหนูจะได้ bed rest ไหม หนูจะได้ bed rest หรือเปล่า หนูจะโดน bed rest หรือเปล่า แล้วงวดที่แล้วเข้าตัวเน้นตัวฟันแบบกรี๊ดมาก เข้าตัวเน้นตัวฟันเลยอะแม่คือ ชื่นใจห้ามกดลิงก์หน้าไลฟ์สดลิงก์หน้าไลฟ์สดคือมิจฉาชีพห้ามกดลิงก์หน้าไลฟ์สดลิงก์หน้าไลฟ์สดคือมิจฉาชีพห้ามกดลิงก์หน้าไลฟ์สดลิงก์หน้าไลฟ์สดคือมิจฉาชีพนะคะห้ามกดลิงก์หน้าไลฟ์สดลิงก์
เจ็ดอะโผล่มาน้อยมาก แต่ถ้าวันนี้จะมีเจ็ดขอให้เป็นเจ็ดหนึ่งเท่านั้น ขอให้เป็นเจ็ดหนึ่งนั้นแต่ที่เจนุกชอบเลยนะชอบหนึ่งห้า หนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดขอให้มาขออย่ามาหนึ่งหนึ่งอย่ามาเบิ้ลแค่นั้นจบ เออ โอเคค่ะโอเคค่ะทุกคนขาขอวันนี้ผิดพลาดอะไรอ่ะเจนุขออภัยด้วยนะ เอาจริงเจนุเข้ามาสามสี่งวดแล้วจริงๆอ่ะก็ถือเอาตรงรัฐบาลเจนุอ่ะ ถือว่ากลับมาปังแล้วนะ สามตัวก็เฉียดนะคะแต่ขอให้วันนี้สามตัวสายด่วนแบบปังๆไปเลย ทุกคนค่ะอ่ะเดี๋ยวเจนุกจะให้ทุกคนดูใบเขียวก่อน ใบเขียว ใบเขียว อ่ะใบเขียวนะ ใบเขียวอ่ะดูคนดูใบเขียวโอ้โหอีเพจปลอมมึงก็มารัวมึงก็ ยีหน้าด้าน พร้อมนะอ่ะเดี๋ยวเจนุกจะให้ทุกคนดูใบเขียว อ่ะพร้อมแคปไหมคะพร้อมแคปไหมคะ เจนุกไม่สนับสนุนให้ทุกคนเล่นการพนันกฎหมายให้ทุกให้ทุกคนซื้อและอุดหนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้นนะ บัญชีณัฐนันท์ค่ะ นี่ค่ะอันนี้คือใบเขียว อันนี้คือใบเขียวค่ะ <coughs> ใบเขียวค่ะอันนี้คือใบเขียว ใบเขียวเจนุกชอบเลขหนึ่ง มีหนึ่งศูนย์หนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งสี่หนึ่งหกแล้วก็หนึ่งห้า นะคะสามตัวคือแปดหนึ่งสาม สามตัวพี่นุกชอบออกย้อนตรงๆเลยอันนี้เรื่องจริง อันนี้คือใบเขียวนะเจนุกลงให้ที่หน้าเพจแล้ว นะคะถ้าใครยังไม่ได้ก็ดูซะ นี่นะคะลงให้ที่หน้าเพจ นะคะนะคะนะคะ นี่นะคะ นี่ใบเขียวอ่ะเดี๋ยวเรามาดูสายด่วน สายด่วนโอเคทุกคนผิดถูกยังไงเจนุขออภัยด้วยนะ อ่ะ สายด่วนประจำวันที่สอง หกหนึ่งห้าสองหนึ่งแปดและก็แปดหนึ่งห้า ทุกคนระวังเพจปลอมเพจปลอมระบาดหนักมาก สายด่วนใครแคปแล้วพิมพ์คำว่ารวยรวย ใครแคปแล้วพิมพ์คำว่ารวยรวย สายด่วนใครแคปแล้วพิมพ์คำว่ารวยรวยจ้า พิมพ์คำว่ารวยๆนะ ขอให้วันนี้ทุกคนสำเร็จโชคโชคหมานหมานใครสนใจที่จะเข้ากลุ่มเจนุกนะคะไอ้เข้าบ้าน เข้าบ้านฟรีตลอดชีพนะคะสั่งซื้อสินค้าได้เลยนะคะ ตัวนี้น้ำมัน น้ำมันตึงจิตมีไม่เยอะนะคะเหลือสิบกว่าอันสองร้อยแปดสิบเก้าบาทจัดส่งฟรีได้เข้าบ้าน วี ไอ พี ตลอดชีพนะคะตัวนี้นะคะ ตัวนี้เป็นเหรียญล็อกเลขเหรียญพญาผึ้งล็อกเลขเหรียญพญาผึ้งล็อกเลขตัวนี้อยู่ที่สองร้อยห้าสิบห้าบาทส่งฟรี สองร้อยห้าสิบห้าบาทส่งฟรีตัวนี้เก็บในกระเป๋าตังค์ได้เลยนะคะ ตัวนี้เน้นเลยเน้นเน้นโชคลาภเน้นล็อกเลขนะคะเน้นแบบ แบบสายแบบใส่ตัวเลขอะนะคะมีทุกนักษัตริย์เลยจะมีจะมีแบบ ทุกคนอันนี้คือจึ้งใส่กระเป๋าตังไว้นะคะสองร้อยห้าสิบห้าบาทส่งฟรีแล้วก็ได้เข้าบ้านฟรี วี ไอ พี ด้วยตัวนี้นะคะเป็น ถุงทองข้อมือถุงทองเรียกทรัพย์ ข้อมือถุงทองเรียกทรัพย์ตัวนี้อยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบเก้าบาทจัดส่งฟรีวันนี้เจนุกชอบสีดำค่ะ ใส่สี
สายด่วนแม่เตรียมตัวแคป ก็เป็นเลขโตเก้าๆเดิมๆนั่นแหละผมเอามาให้พิจารณาเอามา แล้วแต่ความชอบนะครับ หนึ่งเก้าเจ็ด หนึ่งเก้าหก ศูนย์เก้าเจ็ดแล้วก็เจ็ดศูนย์สี่นะครับ แคปครับแคปแคปแคป หนึ่งเก้าเก้าเจ็ดเก้าหกเก้าศูนย์แล้วก็แปดเก้าครับ แคปแคปแคป มันอยู่ในชุดบทแล้วครับแต่ว่าไผความชอบไผความชอบมัน อยู่ที่ว่าสิมักโตใด ตอนนี้นะถ้าถามว่าไม่เอเก้านะเก้ามักโตใดนะถ้าสักว่าถ้าอยากวัดใจเด้อผมมักเก้าหก ผมมักเก้าหกครับ มักเก้าหกเก้าศูนย์เดี๋ยวผมสิขีดให้มึง ผมมักเก้าหก ตอนนี้นะผมเทมาเก้าหกแล้วแล้วก็ผมมักเก้าศูนย์ แล้วก็มักเก้าหนึ่ง เพราะว่าเก้าเจ็ดนี่มันดังเหี่ยงตัวนี้นะ โอ้ เก้าหนึ่งอยากให้ออกอยู่แต่ว่าบ่คู่สีออกบ่ครับ แต่ว่าตอนนี้มักมักแหงนะมักถามว่ามักอะไรมักเก้าหก ตัวเดียวมักเก้าหก เก้าหกเก้าศูนย์ครับ เก้าหนึ่งนี่อยากให้ออกอยู่แต่บ่ฮู้สิมันมันสิออกบ่ อ่ะ ขีดให้แล้วนะ เก้าหก คันมักก็ซื้อเลยนะครับแต่ว่าถ้าว่ายันกลับหัวก็ซื้อเก้าเก้าไว้นำ ทูบถ้าถ้าถามว่าดอกเดียวนี่หนึ่งเก้าหกนี่แหละมั่นใจเลขธูป ธูปปู่นี่มักเหี่ยงมันมีองค์ประกอบหลายๆอย่างตอนนี้บัดตอนนี้เทไปที่หนึ่งหนึ่งเก้าหกแล้วครับ